ไปเอาตัว
ลูกค้าเบอร์หนึ่งของเรานะครับตอนนี้มาดามฟินนะ
ที่ขายยอดขายเยอะสุดในเทศกาลเจนนี่
ใช่ไหมครับ
มาดามฟิน
ก็ดูชื่อเขาสิครับ
มาดามฟิน
ฟินมากับ
บิ๊กฟิน
บิ๊ก
น่าผู้ใหญ่บ้านฟิน
ฟินแลนด์เออว่ะ
แหลกเอ้ย
เห็นไหมล่ะพี่
มันมีที่มาที่ไป
ที่ไปที่มาครับ
ที่ <laughs> มีปัญหาวะเนี่ย
อ๋อไม่มีครับ
ที่ตั้งชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่าอยากได้แบบว่า call กับมาดามฟินเนี่ย
โอ้ my god
ตอนเกิดมา แม่เอามาดามฟินฉีดใส่ปาก
โอ้
อ๋อ
แม่ก็เลยว่าชื่ออะไรดีวะอ๋อชื่อมาดามฟินก็ได้โอ้ชื่อมาดามฟินแลนด์ก็ได้
อ่า
อ๋อเออไปเรื่อยไปลายนะคนไทยพูดไปเรื่อย
<laughs>
ฟังนะมาดามฟินเนี่ยเขาขายดีมากแล้ววันนี้ 11.11 เพราะฉะนั้นราคาที่ทุกคนจะได้ในไลน์นี้คือโคตรแรง
ครับผม อืม อืม
อย่าบอกว่าทั้งหมดนี้เลยเหรอคะพี่มะปางอ๋อไม่ใช่ตกใจ
เชิญพี่มาฟังข่าวเส้นหน่อยจ้า
ขายดีทุกตัวนะมาดามฟินนะ
เอาเราบอกเรื่องเราบอกห้อง
เริ่มแล้วบอก
เอาตะกร้าแรกก่อนใช่ไหมคะ
เอาวันนี้ตัวไหนครับ
มี 2 ตะกร้าเนาะ
ตะกร้าแรกเลยค่ะแรกเนี่ย
ตะกร้าแรกเป็นสีส้มกับน้ำเงินป่ะคะ
เป็นคลาสสิกค่ะดำแดงค่ะ
ดำแดง ดำแดงครับผม
อุ้ยดำแดง
คลาสสิกดำแดงในตำนาน
อันนี้คือฟิน in Black ฟิน in Love พี่
เออ
ผมเป็นนักร้องนะพี่นะ
เออ
โอ้ย
แล้วทีมงานพี่บอกว่าผมเสียงเพราะได้ทำไมเสียงเพราะวะ
อืม
มันไม่ใช่ผมเป็นนักร้องตั้งแต่เกิดเลย
จริงปะเนี่ย
ใช่ดูเสียงผมสิ
โอ้โหเห็นก่อนหน้านี้ไปยกเวทีเองนึกว่าคอนวอย
สุดยอดเลย
พี่ผมก็ต้องทำทุกอย่างแหละ
เออ
ฟิน in
ไม่คือ เป็นคนที่ทำธุรกิจเก่งมากจนแบบว่าเราลืมไปแล้วว่ามันคือนักร้องแต่จริงๆเขาคือนัก
เอ อ
ใช่
ร้องนะครับ
จริงๆเราก็ก๊อปจากพี่เจนนี่นั่นแหละฮะ
เออ อะไรอย่าเพิ่งกด
เอาตี
ก่อนนะคะราคายังไม่
ยังไม่ลดให้เลยเดี๋ยวสิ
เฮ้ยแกเพิ่งกดดีใจเย็นได้ปะ
แหมโอ้โหเกลียดว่ะ
ให้ได้ปะ
ไอ้เกลียด
เจได้ยินได้ปะ
แม่ง
สวัสดี30,000 คนนะฮะ
ยอมแฟนคลับเขาจริง
นะ
มือหนีมี FC มือหนีมีดอมบีบีวะนี่มี
เฮ้ย
บิ๊กบูมเหรอบิ๊กบูมเหรอ
วะนี่ บิ๊กบูม
บิ๊กบูมบิ๊กบูมอะดัมใหม่
บิ๊กบูม
มาดามฟินขารอบหน้าต้องมาพร้อมเบสนะคะ
ได้เลยค่ะ
คิวไม่ตรงกันสักทีครับ
เนาะ
เออ
แหม
ตรงอย่างเดียวอะล่ะ
น้ำแข็งสวัสดีค่ะน้ำแข็งมาแล้วเหลือโซดา
ก็ยังไม่ครบนะ
เฮ้ย
อีกอันนึงนะถึงจะครบพอดี
ราคา
เฮ้ย
เฮ้ยราคามาแล้วค่ะ
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม
อะไรนะพี่ปัง471
จริงๆ 55แต่ว่าวันนี้คูปอง
จริงๆ 55 เนี่ยจริงๆ 55 นะ
pop up หนักมากเหลือ 471 บาท
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด
ร้องเพลงเดี๋ยวนี้เลือกเพลงดีเนาะ
เอาละบอก
จริง
พี่ก็ต้องเลือกที่มันเข้ากับชีวิตเนาะแจ้งกะที่นี่
ทุกคน ฮะ
เอาละบอกเรื่องละบอก
บอเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มือหนีมากับมาดามฟินครับพี่น้องนะครับผมบอกเลยว่าความหอมต้องหอมจากความรู้สึกจากจมูกของเรานี่เลยครับผมมาดามฟินมือหนีมากับฟิน in Black ฟิน in Love คู่นี้เป็นคู่สุดฮอตของมาดามฟินเลยพวกพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเป็นตัวพระเอกนางเอกก็ว่าได้ถ้าหนังละครเรื่องนึงเนี่ยเขามีพระเอกนางเอกใช่ไหมถ้าเกิดฟินมาดามฟินเนี่ยเขาจะมีตัวนี้เลยดำแดงดำคือพระเอกแดงคือนางเอกแต่จริงๆแล้วมันเป็นยูนิเซ็กแหละมันใช้ได้หมดสลับกันได้แต่จริงๆแล้วสีดำเนี่ยเหมาะสำหรับใครรู้ไหมสำหรับวัยรุ่น หรือว่าไปทำงานวัยผู้เฒ่าก็ใส่ได้สีดำนี่พี่น้องสีผู้ชาย ไปเที่ยวกลางคืน กลับบ้านเนี่ยบอกเลยจากจะกลับเที่ยงคืนถ้าฉีดสีดำปุ๊บกลับตี 5ถ้าสีแดงถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผมบอกแม่ว่าพรุ่งนี้จะตื่นแต่เช้ากลับมาก็คือเช้าอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับผมคู่นี้วันนี้นะครับผมจากปกติ2ขวดได้พี่น้อง2ขวดนี่ทั้งดำแดงเนี่ย1,000 กว่าบาทเด้1,000 กว่าบาทนะแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณกดตะกร้าขึ้น555 บาทนะครับผมแต่
แต่ตอนนี้แรงยิ่งกว่า
ตอนนี้นะครับผมใครซื้อ2ขวดนี้ในราคา555 บาทบางคนไม่ถึงแต่ผม2ขวดนี้555
Inner
บาท
ค่ะท่านประธาน
2แถมไปเลย4
อะไร2 7 4คืออะไรอีกอะพี่ฟางคืออะไรอะ
พี่ฟิน in Black ฟิน in Love และแถมตัวนี้อีก
มีหลายกลิ่น
มีหลายกลิ่นนะครับผม
ได้4 ขวด
พี่
ได้สาม
ไม่ใช่
อ๋อได้3 ขวด
ซื้อ2แล้วก็ตอนนี้คือค้าเลยค้ากลิ่นเลย
แรงมาก
ไม่จะเป็นกินคลาสสิกกินไม่ใช่ก่อนยังก่อน
ฟินาเล่ค่ะ
ฟินาเล่
999 บวกแล้วค่ะ
มอร์ฟินค่ะ
มอร์ฟิน
ฟินิชสีฟ้าค่ะฟินใบ
ฟินิชสีฟ้า
ใบดาว
ดาวสีม่วงค่ะ
ฟินใบดาวสีม่วงซื้อ2นี้ค้าให้เลยอันนี้1อัน
อืม
แบบนี้
แรงเป็น 3
แล้วก็แถมโลชั่นน้ำหอมไปอีก3 กลิ่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุ้ม
สามซอง
3 ซอง3กลิ่น
มาก ทั้งหมด 6
พี่สาย
ชิ้นค่ะ
พี่สายทำอะไร
2แถม4
พี่สายทำอะไรลงไปพี่สายอยู่ไหน
คุณจะได้หมด6ชิ้นในบอล 1 2 3 4 5 6 6ชิ้นใน
แม่สายแกจิบอยู่
ขอโลชั่นหน่อย
ราคา พี่มันคุ้มนะวันนี้
พี่ปังให้เจนทาสีอะไร
อาทาสีส้มก็ได้
สีส้ม
คุ้มมากพี่น้อง
หล่อมากเลย
ไม่ใช่หรอกนะผมโทรไปบอกทางทีมงานว่าพี่ผมไปทั้งทีจะมาทำราคาแพงไม่ได้นะให้มันได้หน้าได้ตาเนี่ยเร็วๆก็เลยขอราคา555
เออ
บาท2กลิ่นนี้ดำแดงซื้อไปแล้วเราใช้เองได้2กลิ่นเลยนะถ้าเกิดมีแฟนก็แบ่งกันคนละขวดให้แฟนผู้หญิงสี
แล้วมีไหมล่ะ
เนื้อ
ไปต่อไปขายต่อ
เอาไปต่อไปต่อไปต่อ
แต่ที่พี่เจนทาเป็นน้ำหอมชายนะ
คุณก็เป็นคนท
เป็นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมผู้ชายค่ะสีส้ม
จริงเหรอ
ใช่มันคุ้มตรงไหนรู้ไหมปกติถ้าเกิด6ชิ้นเนี้ย
เป็นโลชั่นน้ำหอม
เชี่ย
มูลค่าเกือบ 3,000 เลยนะ
โคตรสปอร์ตอ่ะ
ซัพพอร์ตไหมพี่
ดูดิ
ก็ปอด
อุ้ยอยากวิ่งเลยว่ะ
วิ่งหนี
ไปวิ่งออกกำลังกาย
อ๋อ
2ชิ้นนี้นะครับผม555 บาทแต่ว่าเนาะลาตกใจไหมลูก
6 ชิ้นค่ะ
ตกใจนะไหมลูก
6 ชิ้นค่ะน้ำหอม 3ค่ะ
ตะกร้านี้6 ชิ้นฟังไม่ผิดนะตอนนี้ตะกร้าแตกแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้น้ำหอม3 ครีม3เลยค่ะ
555 บาทเธอ
สองได้
ได้แถมไปอีก 4ชิ้นแล้ว
อ่า
ลูกค้า
รวมทั้งหมด6ชิ้นเลยอะ
คือถ้าลูกค้ากดให้มัน3 ล้านแตกกับมาดามฟินเรามีขายนาทีทองนะ
ว้า
อ่า
ว
เฮ้ยอยากเห็นนาทีทองจัง
กดเลยค่ะกดเลย
111 บาท
อะไรอ่ะพี่
งั้นเอางี้พี่ขอเป็น iPhone 17 Pro Max ก่อนเลย111 บาท
โอ้ ย
iPhone ก่อนเลย
พี่น้องฟิน in Black ฟิน love เร็ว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 
เอา iPad ก่อน iPad ดีกว่าโอเค
ไอแพดกันไหมไอแพดไหมไอแพด
พี่ทำ
ซื้อสองได้หกนะคะ
เกินไปปะบางที
6 ชิ้นนะ
ใช
มาบูมถือไว้เดี๋ยว3
่
ล้านปุ๊บขายเลย111 บาท
วันนี้นะครับพี่น้องใครที่ยังไม่เคยใช้น้ำหอมมาดามฟินลองใช้ดูนะ
จ้ะ
คือตัวนี้คือใช้แล้วฟินสมชื่อเขาเลยบอกเลยว่าตัวนี้คือขึ้นชื่อเรื่องกลิ่นกลิ่นเปลี่ยนอารมณ์กลิ่นเปลี่ยนบุคลิกกลิ่นเปลี่ยน